เริ่มขาดแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูเต็นท์ใหม่นะครับ <coughs> บรรยากาศก็ ดีมากนะครับ ฝนตก เบาๆ คืนนี้นอน ลมเย็นสบายครับ แต่เมื่อคืน อากาศดีมากนะครับ เห็นตื่นขึ้นมา โอ้โห เห็นดาวสวยมากครับ ตอน ตีหนึ่งตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำนะครับ ตอนนี้เราก็เล่นนกครับ เพื่อนยูก็ กลับไปล้างผักเตรียมส่งให้ลูกค้านะครับ นี่นะครับแปลงผักอยู่ฝั่งโน้น ฝั่งข้างหน้าเราก็จะเป็นโซลาร์เซลล์นะครับ กับปั๊มตัวใหม่นะครับ ระบบกล่อง control กับ timer นะครับ ได้สั่งมาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวค่อยติดตั้งนะครับ เพราะว่ามันต้องซื้ออุปกรณ์เพิ่ม อีกนิดหน่อย แล้วก็จะทำการติดตั้งได้ ครับเสาร์อาทิตย์ครับ ไม่รู้จะไปไหนครับ ก็มาที่สวนติดดินสองเพื่อนยูนะครับ อ้าวมาได้ไงเพื่อน
ทางนี้ไปหาดใหญ่ป่ะครับ
เอาไหนว่าเราและนายห่างกันสักพัก
ผมจะไปหาดใหญ่
เออกูหนีมาแล้วตามกูมาอีก เฮ้ยขอแม่ยังอ่ะ
แม่จะเซอร์ไพรส์แม่
เอออย่าสบายไป
ผมจะไปหาดใหญ่
ไปหาดใหญ่แล้วมึงมาอยู่ที่ไหนหาดใหญ่
เห็นทางมาบอกทางนี้
เออทางนี้เหรอองกด จี พี เอส มาเหรอ องลงมาโอเคโอเคนอนก่อนนอนก่อน โอเคนะครับโอ้โหบางตั้มขายไก่ย่างเรามานะครับ โอ้มาจนยี่เหี้ย
เอาเอาละ
เรา control อย่างนี้อ่ะ
ตักไหมอ่ะเออไม่ได้เอาที่ตักมา
พี่
ช้อนช้อนตักไปก่อน
จะกินข้าวก่อนอ๋อกินฝรั่งเศสใช่ไหมกินของหวานก่อน
เพื่อนมือนี่ คิดถูกไหมอ่ะไอ้เหี้ย คิดถูกไหม คิดเงินถูกไหม
In the silence of my pain, you were.
มั่งมึง
ไม่ได้
ของมีทรัพยากรมีอยู่แล้วเนี่ย รู้จักไหมครับว่าทรัพยากรที่มันมีอยู่
มันไม่เคยกินของค้างไงตั้ม
อยู่ทรัพยากรที่มีอยู่นี่โอเคเลย
นี่นะครับจากทำงานหนักมาเป็นอาทิตย์นะครับมาพักผ่อนนะครับ เพื่อที่
ต่อยอด
ชาร์จแบตไปสู้ต่อนะครับวันมะรืนนี้ก็มีบาร์บีคิวต่อนะครับ เนี่ยเราถ่ายแต่ตอนที่ไม่ได้ทำงานนะครับแต่ตอนทำงานนี้ก็ทำเต็มที่นะครับ
เบื้องหลังเบื้องหลัง ถ่ายเบื้องหลัง เยอะแยะกับข้าวกับข้าวทับกัมพูชานี่ก็มีเยอะแยะ
นี่ไง
เออเยอะแยะ
ถามเรื่องข้าวจะกินไหม
ทำไม ไม่กินแล้ว
ก็ไม่เป็นไร
เออ
กับข้าวมีไง
นี่ครับพี่สาวดักไว้แล้วนะครับว่า
ก็เก็บให้หมูเลย
บางตั้มมีลูกอีซีนะครับเฮ้ย
เดี๋ยวผมจะกลับไปทำหน้าที่พ่อที่ดี
ค่ะ
เดี๋ยวจะไปแล้วครับเดี๋ยวจะไปแล้ว
ในเต้นี่เต้ไปโรงเรียนไหม
ไม่ไปมั้ง
อย่าถ่ายใกล้ๆมันเห็น
เป็นงอก
เฮีย
อ่า
เพื่อนปอนว่าทำไมมึงเก
มันเห็น
วะ
ไม่มึงแก่จังวะ
ไอ้เหี้ยกูไม่มึงสึกไม่ทักทักอย่างอื่นกูไม่ว่านะ พอแล้วอืม ทักอย่างอื่นไม่ว่าทักสึกมึงเออไม่อยู่แก่จังว่าสัตว์ง่าย
ซี พีเอ็ม Camping
ติดโลโก้
แก้แพ้แคมปิ้งนะครับ อ่าที่มาของสติ๊กเกอร์นี่ก็ C ก็ชินพงศ์นะครับ ปอนก็ P ปังปอนนะครับ M ก็คือหมูนะครับ
วงเล็บทีด้วยแหละ
T คืออะไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตั้ม
อ๋อ
เออวงเล็บวงเล็บเฉพาะกิจไง
พอพอพอ
ไม่ได้ไม่ได้มันมันมันคนละแก๊งมึงอ่ะ
เออ
คนละแก๊งคนละแก๊งคนละแก๊ง
มันมันมันไม่ใช่ไม่ใช่ คอยนู้นแก๊งนู้นแก๊งนู้นคนละแก๊ง
เฮ้ยมึงต้องต้องดึงเข้าแก๊งเลย เข้าแก๊งไหน
มึงอย่าแก๊งเลย
แก๊งลือๆมันมันไม่มาหรอก
อย่า
แก๊งไหนตายหมด
เออเข้าแก๊งไหนหัวหน้าตายหมดมึงจะดูหนังจีนไหม
กูว่าใจ
นี่นะเมื่อวานก็ลงไปหนึ่งแปลงแล้วนะครับ
ภาคสองภาค
ชอบมากเลยเหมือนว่า
ก็เดือนหน้าก็ จะ ทำน้อยนะครับ เพราะว่าเดือนบวชนะครับ
หยุดเดือนนึง
ใช่ครับบวกกับความเกลียดบางยูอยู่แล้วครับ
เดือนหน้าไม่ลงละ
ไม่ต้องทำครับ
ไม่ เกียรติจะแปดสิบ
โอเคแปดสิบ
เออ
ขี้เกียจแปดสิบต้องต้องเข้าใจก่อนต้องเข้าใจ
มึงมึงเข้าใจคอนเซปต์สโลแกนเลยอ่ะมึงฮะ
โอเคโอเค โอเค
มึงวันนี้ทำงานไหมฮะ
กลัวถามมึง
อ๋อทำ
นี่ทำอยู่ไง
ทำอยู่นี่
ทำ
มันเก้าโมงกูเข้างาน